ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับ dada นะคะ เป็นรอบที่2หลังจากแต่งหน้าแล้วก็ พอ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนนะคะ ก็อยู่แต่บ้านค่ะ ฝนยังตก ไม่หยุดนะคะ ก็ เรื่อยๆค่ะ ก็เลย สามีก็เพิ่งออกไปข้างนอก ตอนแรกชีบอกจะไม่ออกไปก็ออกไปช่วยเพื่อนค่ะ เพราะว่าต้นไม้ก็ยังหักค่ะ แล้วก็ จำนวนต้นไม้ที่มันหักลงมากับจำนวนรถเครนนะคะ มันไม่พอกันค่ะ ก็เลยต้องช่วยตัวเองไปก่อนเนาะ ก็คือวันนี้ก็เลยจะมาหาอะไรดื่มก็ ในตู้เย็นก็ไม่มีอะไรเหลือเลยอะ มีแต่ อีวิสกี้อันเนี้ย แต่นี่ก็ไม่ค่อยชอบกินเนาะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย ข้างในเป็นขวด มันไม่อร่อยแต่มันบ้านเราต้องแบบ ถูกๆมันถึงจะเลิศเนาะ นี่วันนี้ก็เลยนี่เหลืออยู่แค่นิดเดียว เห็นไหม เหลืออยู่เนี่ย เหลืออยู่นิดนึงก็เลยว่าจะมาชง จินโทนิกนะ โอเคเนาะ แป๊บหนึ่งเนาะเพื่อนๆ อุ๊ยมือบังกล้องจ้ะ โอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นเดรสธรรมดานะ ก่อนอื่นเราก็นี่เลย เราไม่มีมะนาวนะคะ ใช้เลมอนแทน ปุ๊บมันโดนแสงเนาะ ไม่มีมะนาว dada ใช้เลมอนแทนเนาะ แป๊บหนึ่งไปเอาชเวฟก่อน โทนิกนั่นเอง แล้วก็ dada ชอบใส่มะนาวเยอะๆ นี่ค่ะ น้ำแข็ง เราไม่มีมะนาวเนาะ ใส่ลงไปชิ้นหนึ่งจะได้เพื่อความสวยงามเก๋ไก๋อ๋อลืมโชว์เล็บ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เพิ่งทำเล็บเสร็จด้วย เป็นเล็บลายหนังสือพิมพ์ อาจจะเห็นไม่ชัด อุ้ยน้ำติด เนี่ย แล้วก็ นี่เลยค่ะ จินโทนิก อันนี้ตัวนี้นะ ใส่ไปเลย2ช็อต กรุบๆ เพราะว่า แรกๆก็ นี่ค่ะ ง่ายๆ ไม่ได้ดื่มมา2จะ3จะ2จะ3อาทิตย์แล้วนะคะ เพราะว่า ลดความอ้วนอยู่ค่ะ แต่วันนี้ก็ขอดื่มนิดนึง ตอนแรกจะไปปาร์ตี้กับ JL พอดีว่าแฟน JL ชีไม่สบาย นางดาด้าก็เลย จัดอยู่บ้านค่ะ อันนี้ก็ tonic water เนาะ มันเขียนว่า tonic water นี่ค่ะ แล้วก็มีสิ่งนี้ mix มันไปเนาะ กับแก้มยังไม่ต้อง เพราะว่าแก้วที่2ก็ ค่อยว่ากันเนาะ กับแก้ม แก้วแรกก็ ยังไม่อะไรมากมาย ก็นี่ค่ะ เชียสค่ะ ได้แล้วค่ะ gin and tonic ไวน์หรือว่าไอ แชมเปญที่บ้านก็ไม่มีเนาะ มันไอนี่แล้วอะมันหมด ไม่ได้ออกไปซื้อ จะออกไปก็ไม่ได้ มันฝนมันตกแรงหนาว เสร็จค่ะ เล็บเป็นยังไงบ้าง สวยหรือเปล่านี่ ว่าจะมารีวิวทำเล็บให้ดูแต่ก็ไม่ต้องรีหรอก เดี๋ยวเอากระดาษทิชชู่พันด้วยเนาะ เอา paper towel พันมันไปด้วย มันเย็นน่ะ โอ๊ยมาพูดเลยลำไยเนี่ย3 นาทีแล้ว แล้วก็พันมันไปเลย เราจะได้ไม่ต้องเย็นมือมากเวลาเรา จับเนาะ แบ่งออกเป็นสองซี่ชีสเอาขาดอีกเออน่ะ เออเนี่ยชอบขาด สักแก้วไม่ขา ไร้สาระเนาะมาพูดแบบไม่มีสาระอะไรเลย นี่เอาทิชชู่พัน โอเคเนาะเพื่อนๆ dada ขอไปดื่มก่อนนะชนแก้วนะ แล้วเจอกันใหม่เนาะเพราะว่าไม่มีอะไรจะมาพูดนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย นี่เล็บเก๋ไก๋อย่าลืมไปทำนะทำง่ายๆ ก็แค่ทาเล็บก่อน แล้วพอทีนี้ก็ ทาเล็บสีพื้นเสร็จปุ๊บ เราก็เอาหนังสือพิมพ์ ไปแช่แอลกอฮอล์ประมาณ 10 วิ1 2 3 10 วิแล้วก็มาแปะกับนิ้วกับเล็บที่เราทาสีรองพื้นไว้แค่นั้น แล้วก็ทา top coat แค่นั้นแหละเสร็จ เคลือบด้วย top coat เนาะโอเคจ้าบ๊ายบาย บาย Cheers.